ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีเมษสำหรับชาวราศีเมษคนดูคลิปนี้ และชาวราศีตุลชาวราศีกรกฎ ชาวราศีมกรคนดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% และสำหรับทุกราศีเช่นคุณเป็นคนราศีกันย์ คุณเป็นคนราศีสิงห์คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่ ถ้าคุณมีดวงดาวเช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์อยู่ในราศีเมษ คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ สมการตัวนี้ จุดเมษศูนย์รังสีกับดาวยูเรนัสเท่ากับจุดเจ้าตาเมริเดียน ความหมายจะแปลว่า ประสบเหตุการณ์บางอย่างโดยไม่คาดฝัน ความตื่นเต้น สิ่งที่ได้รับ ความประหลาดใจ โดยฉับพลัน คราวนี้เนี่ย คุณดูที่เมาส์ผมนะครับ ทุกราศีเลยถ้าเกิดคุณมีค่าองศาจุดเจ้าตาหรือดวงดาวนะครับอยู่ที่ ค่าองศาที่8องศาราศีเมษ49ลิบดา เหตุการณ์ก็จะเกิดขึ้นกับคุณนะครับ 100% นะครับ ถ้าไม่อยู่ตำแหน่งนี้เลื่อนไป ก็จะเกิดขึ้นกับคุณน้อยลงเช่น90 80 70ลดหลั่นกันไปนะครับ คราวนี้ ถ้าลงรายละเอียดนะครับถ้าเป็นเรื่องงานเรื่องความสำเร็จเนี่ย เรื่องเงินก็คือช่วงนั้นเนี่ยจุดที่มาสู่รังสีคือดาว2ตัวรวมกันก็คือจุดเมษกับ ดาวยูเรนัส center ตรงกลางเนี่ยก็คือเรียกว่าศูนย์รังสีนะ คราวนี้อยู่ค่าองศาของราศีกรกฎ ก็คือจุดเจ้าตาจันทร์ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่จะบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยคุณจะได้ของที่คุณถูกใจ นะเพราะว่า จุดเจ้าตาจันทร์ก็คือความเป็นบ้านความเป็นแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน และ ก็ ถ้าลงในรายละเอียด คือในราศีเมษของคุณเนี่ย มีเรือนชะตาที่4กับเรือนชะตาที่3เข้ามา และเรือนชะตาที่4เนี่ย มีอยู่ค่อนข้างที่จะเรียกว่า เปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณ 70% จุดนี้เรือนชะตาที่4ก็จะหมายถึงการเรียนรู้ เหมือนแบบ ความที่เราแบบเหมือนคนทำธุรกิจทำ มันแปลว่าความเป็นเหมือนความเป็นบ้านกันที่เราแบบเรียนรู้ แล้วก็ ในเรือนชะตาที่4เนี่ยมีดาวอังคารอยู่ ซึ่งดาวอังคารเนี่ยค่าองศาเนี่ย ก็อยู่พิกัดของราศีตุลก็คือเรื่องดาวศุกร์ ซึ่งดาวศุกร์นี่ก็จะแปลเรื่องของความรักความสุขใจแล้วก็เรื่องเงิน จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่จะบอกว่า คุณจะต้องมีกิจกรรมที่คุณจะต้องเข้าไปทำ เพราะดาวอังคารเนี่ยก็คือแปลว่ากิจกรรมที่ตัวเราเนี่ยที่คุณจะต้องเข้าไปทำ แล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ หลีกเลี่ยงไม่ได้เกี่ยวเรื่องของดาวศุกร์ก็คือเรื่องของเงิน ความรักความสุขใจ และก็ในเรือนตาที่4เนี่ยมีจุดเจ้าตามเมริเดียนอยู่ด้วย ซึ่งเมริเดียนเนี่ยและดาวอังคารกับดาวยูเรนัสวงนอกเนี่ยก็คือเป็นดวงดาวที่โคจรจริงๆ ในวันที่9เดือน11 2563และ จุดเจ้าตามเมริเดียนตัว M เมริเดียนก็คือแปลว่า สัญชาตญาณ สามัญสำนึกสามีพ่อ คราวนี้เมริเดียนเนี่ยค่าองศาเนี่ยเขาอยู่พิกัดของ ราศีพฤษภที่อยู่ ในพิกัดของราศีเมษ ก็คือ ราศีเมษเนี่ยก็คือดาวอังคาร ราศีพฤษภก็คือดาวศุกร์ อังคารศุกร์เนี่ยก็จะแปลความหมายประมาณว่า กิจกรรมที่คุณจะต้องทำที่เกี่ยวเรื่องของความสุขใจเรื่องของเงินผลประโยชน์ ยกตัวอย่าง ช่วงนั้นอาจจะมีลูกค้ามาติดต่อคุณโดยที่ว่าผ่านทางโลกออนไลน์ได้ เพราะมีดาวยูเรนัสอยู่ตรงเส้นแบ่งเรือนชะตาที่5กับเรือนชะตาที่4ซึ่งดาวยูเรนัสเนี่ย ก็จะแปลว่าคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ทันสมัย คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ในดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกขเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม 45 องศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม 90 องศากับเมริเดียน เมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี คราวนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันของผู้ชาย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันกำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่า ทางดวง Uranian เนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิดคือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิงอันเนี้ยดี แต่ มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่ายแล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และ ในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ยจุดเจ้าตาจันทร์เนี่ย เขาเนี่ย ก็คือ ตรงข้าม180องศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ยมันก็จะแปลว่า เมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็น ภรรยาที่ มีโอกาสเลิกหรือว่า มีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันเนี่ยก็หมายถึง ภรรยาความเป็นแม่เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ยก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คือ อยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดสดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อย เข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจนเพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามมาโยงเนี่ยแล้วก็มีดาวพวกนี้ อันนี้ก็คือ มันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่ว่าเราไม่ได้คาดคิดคาดฝัน เรื่องต่างประเทศก็ได้ แล้วก็ ค่าองศาของดาวยูเรนัสอยู่พิกัดของราศีกรกฎ ก็คือ จุดเจ้าตาจันทร์อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแบบฉับพลันเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยได้รับความสุขใจ แบบที่เราเองก็ไม่ได้คาดคิด มาแบบรวดเร็วเช่น อาจจะมี คนมาติดต่อซื้อของซื้อสินค้าคุณทำให้คุณขายของดีผ่านทางโลกออนไลน์เขาทักมา แล้วก็คุณเองก็ไม่ได้คาดคิดหรือบางคน
เหมือนแบบเช่นสมมติคุณอยากขายรถ รถนี้ก็เหมือนเทคโนโลยีใช่ไหมมันเป็นสิ่งประดิษฐ์จากมนุษย์ คือยกตัวอย่างนะ เมื่อคุณลงขายอาจจะมีคนสนใจมาซื้อโทรมาถามคุณแบบนี้หรือทักมาทางโลกออนไลน์ ที่คุณลงโฆษณาไว้ในอินเทอร์เน็ต แบบนี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นการติดต่อ ที่แบบว่าคุณเองไม่ได้คาดคิดเช่นบางคนทำงานอยู่ในองค์กรใช่ไหม ช่วงนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องมีกิจกรรมบางอย่างที่คุณ จะต้องเข้าไปทำ แล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องทำเกี่ยวกับ คนหมู่มาก เพราะว่าดาวยูเรนัสเนี่ยค่าองศาอยู่พิกัดของราศีกรกฎ กรกฎก็คือจุดเจ้าตาจันทร์ จุดเจ้าตาจันทร์จันทร์ก็หมายถึงมวลชนคนหมู่มาก สิ่งที่คุณจะต้องทำแบบรวดเร็ว แล้วก็เมื่อคุณทำแบบรวดเร็วเนี่ยคุณก็สามารถที่จะแบบ ได้รับความถูกใจเหมือนแบบ เช่นทำแล้วองค์กรเจ้านายของเราเนี่ยชื่นชม ทำให้ตัวเราเนี่ย มีความรู้สึกแบบแบบมีความสุขมีความตื่นเต้นที่เราจะต้องเข้าไปทำ ในกิจกรรมที่ได้รับมอบหมายแบบนี้ หรืออาจจะเป็นการติดต่อกับต่างประเทศก็ได้ เพราะว่ายูเรนัสเนี่ยแปลว่าต่างประเทศได้ ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็ว แล้วก็จะมีอิทธิพลกับคุณเพราะว่ามีจุดเจ้าตามเมริเดียนอยู่ ใน เรือนชะตาที่4ซึ่งเรือนชะตาที่4เนี่ยก็อยู่ในราศีเมษของคุณ เรือนชะตาที่4ก็เหมือนอย่างที่ผมบอกก็คือการเรียนรู้ความเป็นบ้าน ความเป็นแม่ ก็คือ เรือนชะตาที่4ก็เหมือนจุดเจ้าตาจันทร์ก็คือ มวลชนการติดต่อที่คุณเองจะต้องเข้าไปทำกับ คนหมู่มากหรือว่ามีการข้องเกี่ยวกับสาธารณชน แล้วก็ถ้าลงในรายละเอียด จุดเมษเนี่ยก็คือการเกิด เนี่ยจุดเมษเนี่ยทำมุมเรียกว่าบวกลบ1องศาเนี่ยก็คือเหมือนแบบ เรียกว่า องศาทับกันกับดาวศุกร์ในดาวกำเนิด ดาวศุกร์ก็จะหมายถึง อย่างที่ผมบอกความรักความสุขใจเงินใช่ไหม จุดเมษนี่คือการเกิดอันนี้ก็จะเป็นการตีความหมายว่า เป็นการเกิดของที่คุณถูกใจเป็นการเกิดขึ้นใหม่ เช่นคุณอาจจะได้ลูกค้ารายใหม่ มีคนมาซื้อของจากคุณหรือคุณอาจจะได้แบบ กิจกรรมที่คุณมีการสร้างสรรค์ ใหม่ๆที่เกิดขึ้น เช่น ยกตัวอย่างให้คุณเข้าใจปรัชญาข้อนี้ เช่นคุณอาจจะแบบว่า คิดไอเดียใหม่ทางธุรกิจของคุณ แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำเกี่ยวกับ ออนไลน์หรือเกี่ยวอินเทอร์เน็ตหรืออะไรที่มันเป็นนวัตกรรมที่มันทันสมัยที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณทำแล้วมีความสุขได้เงินได้ผลประโยชน์ดีๆ เพราะว่า มีดาวศุกร์อยู่ แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำเพราะมีดาวอังคารก็คือ ดาวอังคารที่โคจรวงนอกเนี่ยอยู่ในราศีตุลนั่นคือกิจกรรมที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้เหมือนแบบ คุณต้องทำเพื่อ ผลประโยชน์ ที่มีอิทธิพลกับเรา เพราะมีจุดเจ้าตาอยู่ เมริเดียน เมริเดียนนี่คือจิตวิญญาณเหมือนสิ่งที่เราคิดไว้มันเป็นสัญชาตญาณของคุณที่ คุณเห็น เฮ้ยถ้าเราสินค้านี้มาขายยกตัวอย่างนะ น่าจะขายดีนะหรือแบบเอ๊ะตรงนี้มันไม่เข้าท่าแล้วเราไม่เอามาขายดีกว่า เราเปลี่ยนเป็นอันใหม่ดีกว่านะ หรือคุณอาจจะคิดไอเดียใหม่ๆ ไอเดียที่แบบว่า โอเค เอ๊ะเราเคยทำสิ่งนี้แล้วมันไม่ค่อย work นะ เราลองไปทำสิ่งอื่น ที่มัน แปลกใหม่ดูแบบเนี้ยก็ได้ เพราะจุดเมษแปลว่าการเกิดขึ้นที่ใดๆบนโลกใบนี้ก็ได้ คือการเกิด แล้วก็ถ้าลงรายละเอียด มีดาวยูเรนัสอยู่ยูเรนัสเนี่ยก็จะแปลว่า ทันสมัยสิ่งที่ อิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์ โลกออนไลน์ เรื่องต่างประเทศก็ได้แล้วก็จุดเมษเนี่ย ที่มาสู่ราศีกับดาว ยูเรนัส ค่าองศาเนี่ยเขาอยู่พิกัดของราศีตัวนี้ครับมิถุน ต้องเรียกมิถุนอย่าไปเรียกเมถุนนะ เมถุนนี่ก็คือพระเสียบกลางไม่ใช่ มิถุนก็ คือภาษาอังกฤษมันคือชื่อเดือนราศีมิถุน ก็เรียกว่าเจมินายคือดาวประจำราศีคือดาวพุธ อันนี้ก็จะแปลว่าคุณจะมีการติดต่อที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็ว แบบเกิดขึ้นแบบรวดเร็วที่คุณแบบอาจจะไม่ได้คาดคิดคาดฝัน แล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องมีการติดต่อเรื่องเอกสารสัญญา การเดินทาง แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิดว่ามีดาวเนปจูนอยู่วงนอกในการโคจรจริงในวันนั้น แล้วก็ดาวเนปจูนค่าองศาอยู่พิกัดของราศี พฤศจิกก็คือกิจกรรมที่คุณจะต้องทำแบบที่เราแบบเราเองก็ไม่ได้คาดคิด เช่น ยกตัวอย่างบางคนอาจจะไม่เข้าใจ ยกตัวอย่างว่า คุณอาจจะ ขายของสมมุติ ของชิ้นนี้คุณอาจจะคิดว่า ขายไม่ได้ พอถึงช่วงนั้นคุณมีโอกาสที่คุณจะ มีคนมาสนใจมีคนมาติดต่อคุณ ทำให้คุณขายได้บางคนขายบ้าน ลงขายบ้านไปนานแล้ว ช่วงนั้นอาจจะไม่มีคน เคยมาติดต่อแต่ช่วงเนี้ยอาจจะมีคนสนใจ แบบนี้ก็ได้นี่คือ สิ่งที่เกิดขึ้นแบบ ทำให้คุณได้รับ ความประหลาดใจความตื่นเต้น เหมือนแบบเราไม่ได้คาดคิดคาดฝัน อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ มีโอกาสที่จะโยงกับตัวเรา เพราะว่ามันเป็นอิทธิพลของเรือนตาที่3ก็คือดาวพุธ ก็คือดาวพุธก็แปลว่า communication การติดต่อสื่อสารความคิดชายหนุ่ม และ เหมือนเราไม่ได้คาดคิดคาดฝันว่ามีดาวเนปจูนอยู่ และก็ถ้าลงในรายละเอียด ที่ลึกเข้าไปนะ มาโยงกับจุดเจ้าตาโหนดโหนดก็คือความสัมพันธ์ ที่เราติดต่อคนที่เราสนิทคุ้นเคย เช่นอาจารย์ลูกศิษย์ลูกค้าเจ้านายเรา คนที่เราเจอหน้าบ่อยๆเหมือน buddy เพื่อนกินเพื่อนตาย ทีนี้ในจุดเจ้าตาโหนดเนี่ยค่าองศา ของเขาอยู่พิกัดของราศีธนูก็คือเรื่องของความสำเร็จ ก็คือแปลว่า กิจกรรมที่คุณจะต้องทำเนี่ยมันจะมีการติดต่อกับคนที่คุณคุ้นเคย เช่นอาจจะเป็นลูกค้ารายใหม่ แล้วคุณไปคุณมาถูกคอ คุณอาจจะลดสินค้าพิเศษให้เขา ทำให้คุณก็ขายของได้เขาก็ดีใจ หรืออาจจะแบบว่าบางคนทำงานใช่ไหม งานองค์กรอย่างเงี้ยคุณอาจจะแบบว่า ได้พบกับ คนที่สามารถช่วยเหลือคุณบางอย่างได้ แล้วก็ เป็นสิ่งที่คุณแบบจะต้องไปพูดคุย ไปเจรจาแล้วก็ เป็นการติดต่อเรื่องของ กิจกรรมเรื่องคล้ายๆเหมือนงานว่าอยู่ในเรือนตาที่6จุดเจ้าตาโหนด เรือนตาที่6ก็คือเรื่องกิจกรรมที่เราทำเหมือนเรื่องงานเราเรื่อง สิ่งที่เราต้องวนเวียนเข้าไป ข้องเกี่ยว แล้วก็มาโยงกับดาวเสาร์ดาวเสาร์ก็เป็นดาวประจำราศีของ ราศีแคปริคอนแคปริคอนก็คือแพะภูเขากลุ่มดาวแพะทะเล ไม่ใช่ราศีมังกร ราศีมังกรคือการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จ สู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งไม่ใช่ ต้องเรียกแคปริคอนก็คือแพะภูเขากลุ่มดาวแพะทะเล หรือภาษาไทยก็คือมังกร ดาวเสาร์ทำไม มีความสำคัญแบบไหนก็คือ แพะภูเขาใช่ไหมก็คือเหมือนปีนหน้าผาได้เหวได้ ไม่มีสัตว์ไหนทำได้ ก็คืออันนี้ก็จะเปรียบเป็นปรัชญาว่า สิ่งที่คุณจะต้องเข้าไปทำเนี่ย คนอื่นเนี่ยเขาทำแบบคุณไม่ได้ คุณเลยได้รับ ความไว้วางใจจาก องค์กรจากเจ้านายคุณ ให้คุณเข้าไปทำให้คุณเข้าไป เหมือนแบบ จัดการที่เรื่องที่มันยากๆให้มันสำเร็จ หรือ คุณอาจจะแบบมีสินค้าหรือขายของบางอย่างที่ คนอื่นเขาไม่สามารถที่จะแบบขายได้เหมือนคุณ คุณอาจจะแบบว่ามี ความพิเศษบางอย่าง การแก้ปัญหาได้ดีลูกค้าพึงพอใจสินค้าคุณมีคุณสมบัติโดดเด่น แบบนี้ ความหมายแบบนี้ก็ได้แล้วก็มีดาวพลูโตดาวพฤหัส ก็คือเป็นการพัฒนาการแล้วก็ ที่ดี หรือประมาณว่าคุณอาจจะทำงานเก่าที่คุณค้างมานาน แล้วช่วงนั้นเนี่ยคุณสามารถทำได้ดี ทำได้สำเร็จ อันเนี้ย แล้วก็ถ้าลงในรายละเอียด จุดเจ้าตาจันทร์กับอาทิตย์เนี่ยมาสู่รังสีทำมุม 180 องศา อันนี้ก็จะเป็นจุดที่จะบอกว่ามันจะเป็นเรื่องของความสำเร็จ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับคุณ พระจันทร์ก็เหมือนอารมณ์เหมือนแม่ อาทิตย์เหมือนร่างกายเหมือนพ่อ เหมือนพ่อแม่มาเจอกัน อันเนี้ย คือสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ทำไมผมถึงบอกว่าเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน เพราะว่าผมไม่ได้มาทำคลิปแบบอ่านดวงโดยภาพรวม ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่าอะไรนะ General Reading ผมไม่ได้มาทำคลิปแบบนั้น ผมไม่ได้มาทำคลิปแบบไม่เจาะจง ไม่ได้เจาะจงแบบดูแบบขำๆขำกิ้งไม่ใช่ อันนี้คือผมเจาะจงว่ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคุณแน่ ถ้าคุณมีจุดเจ้าตาหรือดวงดาวอยู่ในราศีเมษ อารมณ์และเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นนะคุณ แต่ผมจะบอกกับคุณว่าคุณไม่ต้องมาเชื่อผม แต่ผมจะบอกกับคุณว่า คุณกับผมเราจับมือและไปพิสูจน์ไปด้วยกัน คุณเอากระดาษปากกาจดที่ปฏิทินคุณ จดที่โต๊ะทำงานคุณ คุณจะได้ไม่ลืม ถ้าคุณไม่จดคุณก็จะลืม และคุณกับผมก็จะไม่ได้ไปพิสูจน์กัน แต่เพียงว่าคุณต้องไปประยุกต์กับอาชีพคุณด้วย เพราะว่าคนที่ฟังคลิปผม100 คนก็คนละอาชีพ เพื่อนเจ้านายลูกค้ามีทั้งดีเห็นแก่ตัวแตกต่างกันไปถูกไหม แต่ผมกำลังจะบอกว่าอารมณ์และความรู้สึกที่ผมอธิบายแบบนี้จะเกิดขึ้นกับคุณ แต่คุณต้องไปประยุกต์ แล้วก็เข้ากับอาชีพของคุณ นะ โอเคไหม เพราะผมอาจจะวงโคจรจริงเป็นการพยากรณ์เหตุการณ์ในอนาคต คราวนี้เนี่ย อันนี้ก็คือด้านดี 70% เรื่องงานเรื่องของความสำเร็จใช่ไหม